บอกเลยว่าฉันเร็วแล้วนะ ไปฝึกปืนมาเกือบยี่สิบปี อ้าเออยี่สิบปีของกู ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามาย้อนวัยกันนิดนึงกับเกม The House of the Dead หรือว่าเกมยิงผีนั่นเองนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกว่าเกมยิงผีนะครับ เพื่อนๆเรียกเกมนี้ว่าอะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ส่วนภาคที่จะมาเล่นเนี่ยก็คือภาคหนึ่งนะครับ ส่วนภาคสองภาคสามเนี่ยผมจะไม่เล่นนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมไม่อยากเล่นครับล้อเล่นนะครับ จริงๆเนี่ยเล่นภาคหนึ่งบ่อยที่สุดนะครับ ก็เลยอยากจะมาย้อนวัยกับภาคหนึ่งนะครับ ส่วนภาคสองภาคสามเนี่ยก็เคยเล่นมาบ้างแต่ว่าก็ไม่โดนใจเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเริ่มเลยแล้วกันไป บอกเลยนะครับว่าเกมนี้ปวดหัวมากตอนตั้งค่า เพราะว่ามันตั้งได้แค่ หกร้อยสี่สิบ ครับ แล้วก็เพิ่งรู้ตอนนี้เลยครับว่าตัวละครแต่ละตัวใน House of Dead เนี่ยมันแตกต่างกันครับ บางตัวเลือดเยอะ บางตัวยิงแรงอะอันนี้เพิ่งรู้นะ ตอนเด็กนี่คือเล่นตัวที่ชอบเลยครับ เอาเป็นว่าเราจะเอาตัวยิงแรงๆแล้วกันนะ ก็คือเราจะเลือกที่ Bullet Damage High นะครับ นี่มีตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวผู้หญิงแน่เพราะเราเอาตัวนี้ดีกว่า ยิงแรง reload นานหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ไป The first chapter tragedy เฮ้ยโอ้โคตรคลาสสิกอะมาแล้วเราเลยคือพระเอกตัวจริง เอ้ยมันกัดคนไปแล้ว
Others are still inside. Save them.
คนอื่นยังอยู่ข้างในอยู่เลย ช่วยเขาหน่อย อ๋อกระสุนมันมีแค่สองนัดนี่หว่า เอ้ย มันฆ่าคนเอ้ย เสียว
Sophie?
โซฟี ไอหมาชั่วมันยิงยากอยู่เนาะตอนเด็กเราชนะมาได้ไงวะ
It's you!
เธอจริงด้วย อ่าจำได้ ฉันจำแกได้ เดี๋ยวฉันจะไปยิงแกหลังหลังคา ใช่เดี๋ยวเราจะไปยิงมันตอนบนหลังคา ฉันจำได้อยู่แล้วล่ะนะเอ้ยเอ้ยเกือบตุย
No! No! No!
เฮ้ย อย่าทำคนบริสุทธิ์นะ
Thank you.
Thank you เอ้ย ได้ชีวิตเพิ่มว่ะ อุ้ยหนอนเออเรายิงยิงให้เก่งโอ้ยกบ ตอนเด็กไอตัวพวกนี้ยิงยากมาก ลืมบอกไปนะครับ อันนี้คือระดับ normal นะครับ อ้ายไอตัวนี้ก็ยิงยาก ไอลิงสมัย อาจจะมีเสียงตืดๆนิดนึงนะครับ เสียงตืดๆนี่ก็คือมาจากการที่เรายิงแล้วเราไม่ได้ reload นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
Thank you.
นกหัว <laughs> เอ้ยนกหูใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามกดแบบช้าๆนะครับ เอ้ยเกือบแล้วเกือบโดนแล้ว <laughs> กระโถเอ้ย เอ้ย อ๋อกูต้องเปิด <laughs> ตายไปหนึ่ง ขอโทษนะเอ้ยขอบใจ อ่าได้พลังชีวิตมาสาม เอ้ยพลังชีวิตมาห้าแล้วครับ โอ้ยพี่เลื่อยพี่เลื่อย เฮ้ยยิงยากว่ะตัวเลื่อย อันน่า เฮ้ย โตขึ้นมาเราอาจจะต้องเก็บรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตอนเด็กเราก็ยิงแค่ตัวที่แบบว่าตัวเล็กๆอ่ะตัวตรงกลางอ่ะ บอกเลยว่าฉันเร็วแล้วนะไปฝึกปืนมาเปิดเกือบยี่สิบปี อ้าเออยี่สิบปีของกู โดนไปแล้วหนึ่งดอก อือ วิมีกบด้วย
Thank you.
Thank you
Take this.
เอ้ยเราได้กำไรคืนแล้วเอ้ยเราได้กำเออเราได้กำไรเราคืนแล้ว โอ้ย โอ้ยไอ้ลิงสมัยเออโดนลิงกัด <laughs> เฮ้ยได้
That voice.
ไหนวะเสียงนั่น เฮ้ย
Sophie, are you okay?
โซฟีเธอโอเคไหม
I was so
ฉันโคตรกลัวเลยอือแล้วนี่คือบอสตัวแรกนะครับ
scared.
อ้าวมันตบโซฟีกระเด็นเลย และนี่ก็คือจุดอ่อนของเขานะครับอยู่ที่หน้าอกฝั่งตรงนี้เอ้ยเอาเด้ กลัวที่ไหนล่ะ แกจะไม่มีวันได้เข้าใกล้ฉันหรอก เอ้ยยิงไม่โดน <laughs> มึงอย่ามึงอย่ามาไล่รำอย่ามาไล่รำแถวนี้ อันนี้เหมือนต้องยิงตามจุดใช่ไหม เฮ้ยเออปวดหัวพี่ปวดหัว <laughs> นี่คือบอสตัวแรกจริงเหรอเนี่ย ฮัทเถอะเธอ
You,
โซฟี
you must stop Curien, or else
เธอต้องหยุดคิเรียน
something
หรือว่าทำอะไร ก็ได้
terrible will happen.
ไม่งั้น สิ่งที่
Sophie!
terrible มันจะเกิดขึ้น อ้าวโซฟีตายแล้ว อ่ะบทที่สองแล้วครับ การแก้แค้น <laughs> บทแรกคือการสูญเสีย บทที่สองคือการแก้แค้นมาแล้วครับ โอ้โห บุกเข้ามาอย่างนี้ อ่าโดนไปหนึ่งดอก นี่เราจะยิงแบบจอห์นวิก นี่ อ่า <laughs> ใต้กลางอากาศ มันยังไม่ตายดีกว่า ไปข้างบนดีกว่า ไปข้างบน เออไม่ทันแล้ว โอ้ย โอ้โห เหลือสองแล้วว่ะ แบบรวดเร็ว ยิงแบบจอห์นวิก โอ้โห เหลือสองแล้ว มันยิงยากดีกว่า ทำลายข้าวของ เฮลอีกแล้ว เฮลอีกแล้ว โอ้โห กระเด็นครับ
No.
โอเค ตัวเทพคนอื่นนั้นไม่เห็นจะเก่งกว่าคนอื่นเลย เอ้ย เอาเลือดมาขอบใจ
Thank you.
แกไม่ต้องมาปาฝานที่ฉัน ตายปะวะ อุ้ยไอตัวนี้มันหัวขาดแล้วมันยังยิงได้ มันยังวิ่งได้อยู่นะครับ ว้าโดนไปแล้วโดนไปดอกแล้วเหลือสองแล้ว ปล่อย ปล่อยมนุษย์
Thank you.
เฮ้ย ขอบใจ ถือว่าเป็นการแลกที่คุ้มค่า เฮ้ย มาอีกแล้ว สายกลางอากาศ เอาตัวไหนก่อน ตัวนี้มันยิงได้ไหมวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เตะตู้พัง <laughs> ตอนเด็กๆ กูไม่เคยมีข้อครหากับสิ่งนี้มาก่อน <laughs> เออ เอาดิ นี่ โอ้โห เฮ้ย ขอบคุณ
Thank you.
เฮ้ย เราได้พลังชีวิตมาให้แล้วครับ สี่ดีกว่า แกจะมาพรากพลังชีวิตของฉันไปไม่ได้นะ <laughs> เฮ้ย เจ้าหนอนน้อย <laughs> ออกมาออกมาสู่โลกภายนอกแล้วครับ อย่าฆ่าคน อย่าฆ่าคน thank you ปะเนี่ย อ้าว อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหฮ่าน่าเอาลิฟต์ขึ้นมาข้างบนฉันจะเดินไปตรงนี้ จำได้ว่ามันจะพล่องกระโดดออกมาจากตรงนี้อ้าอ้า เฮ้ยไอตัวนี้มันตายยากใช่ป่าวะเฮ้ยก็ไม่เห็นยากเท่าไหร่ที่นา อ๋อ damage เราเยอะถูกไหม โธ่ นี่หัวรั่นเอ้ยอย่ามาหลอกลวง ก็ดีเหมือนกันนะตัวเนี้ย ยิงแป๊บๆตาย
No.
โอ้โห
Thank you.
เม็ดเดียว อ้าว เขาไม่ได้ให้เลือดเราด้วย
No! No!
โน่อีกแล้วอย่าอย่าทำมนุษย์
No!
เฮ้ยอันเนี้ยต้องให้แล้วแหละ
They're still upstairs.
พวกมันยังอยู่ข้างบนโอเคได้เลยครับ โอ้โห แกจะมาได้ไกลสุดแค่นี้แหละฉันจะฆ่าแกตรงนี้แหละนะ โอ้โหตายไปสอง weak point ก็คือกลางลำตัวนะครับ อือหือ โอ้โหพื้นแรงชิบหายเออ เอ้ยอย่ามาพริ้วอย่ามาพริ้วฉันไปเล่น เอฟ พี เอส มารู้จัก Valorant ไหม เลือดไม่ลดเลยเว้ย ไปแล้วไปแล้วโหปืนมันแรงมากเลยนะปืนเราเป็นแม็กนัมปะเนี่ย ไอ้เราจะต้องสู้กับไอ้ลูกกระจอกของมันก่อนหรือเปล่านะ อุ้ย เอาลื่นลื่นตกลื่นตก ฉากนี้ตอนเด็กคือเสียวมาก นี่ขึ้นด้วยด้วยมือเดียว เสียงมันตายอะคนละเสียงกับตอนที่มันหัวเราะ <laughs> ทำไมตอนเด็กๆกูไม่เคยมีข้อคอรหากับอะไรแบบนี้ <laughs> แน่
We won't let you have it your way, Curien.
เออฉันไม่ยอมให้แกทำแบบที่แกต้องการหรอก <laughs> Rescue ได้หกคนนะครับ Life Bonus สองโอเค Truth ความจริง เล่นแบบเร็ว เฮ้ยระวังมันไส้ ฮ่าฮ่า ไม่ตายด้วย ไม่แน่
Ah, it's locked.
มันล็อก โอ้โหเป็นไงคอมโบกลางอากาศ <laughs> โอ้โห แบบรวดเร็วแบบ
That must be the security card.
รวดเร็ว มันเป็น security guard โอเค เราต้องเอาไปปลดล็อกมันใช่ไหมอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนไปหนึ่งดอก unlock แล้ว โอ้โหเป็นไงล่ะยิงแบบ ยิงเดียว
Thank
ออกมาออกมาเบบีฮ่าฮ่า
Reload.
อุ้ยอะไรวะน่ะเสียวฟ้าเก็บไม่ทัน หืมเกือบตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่าแกทปลาอะไรน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ลุ้นแล้วล่ะลุ้นแล้วล่ะเอ้ยเอ้ย อ๋อไม่มีอะไร เอ้ยขึ้นลิฟต์ไป นี่นึกว่ากระสุนหมด down อ้าวกวนตีนซะแล้วเหลือเลือดอันเดียวนะครับ เราต้องหาคนช่วยแล้วไม่งั้นเลือดเราลดแน่ มีใครเป็นตัวประกันไหมครับ เจ้านักวิทยาศาสตร์
No.
ยอ
No, no.
เอาเฮียกูยิงคนตายได้ไงวะ continue ได้ continue เลยนะ <laughs> เออตอนเด็กๆแล้วคงจะ continue บ่อยสินะ ปืนนี้มันเสียอย่างเดียวตรงที่ว่ามันต้อง reload บ่อยมากๆ ก็คือต้องยิงแม่นๆนะถ้ายิงไม่แม่นก็คือโดน อุ้ยไอ้กบ ถึงเราจะไม่รู้มันคืออะไรก็ตาม <laughs> อ้าว เราจะเดินอ้อมทำไมวะอ๋อมันเหมือนทางมันไม่ได้เชื่อมกัน ออกมาโดนไหมโอ้โหเต็มเลยผีเต็ม ไม่สามตัวก็สามนัดยังไงล่ะเรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวไอ้ถังเนี่ยยิงไม่ทันตลอดเลย นี่แน่เอาเลือดมาขอบคุณเฮ้ยเฮ้ยมันทำไมไม่ได้เลือดวะ อันล็อก นี่มันจะปาดาวกระจายใส่เรา โอ้มนุษย์กลายพันธุ์มนุษย์กลายพันธุ์ แกจะกระโดดออกมาไหม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห รู้จักไหมล่ะวัดวัดปืนไว เฮ้ยยิงไปแล้วมันต้องยิงสลับกัน ยิงทีนึงแม็กทีนึงอะ เอ้ยอย่างเงี้ยไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว เอ้ยเอ้ยเสียวอยู่เสียวอยู่ เอ้ย ตายอีกแล้ว เราตายไปสองรอบแล้วนะครับ อ๋อ มันจะมีลำดับของมันอยู่ ไอเราก็ยิงมั่วซั่วเลย
Curien.
เฮ้ย คิวเรียน ไอ้นี่ก็คือคิวเรียนอย่างนั้นเหรอล่ะ
Let's see how good you
ฉันไม่คิดว่าแกจะมาได้ถึงตรงนี้เหมือนกัน เรามาดูกันดูว่าแกดีขนาดไหนเชียว อ่า ไอตัวนี้ครับ ตอนนี้เด็กๆนี่ตายบ่อยมาก น่าจะยิงหัวอย่างเดียว มันยิงยาก ไม่โดน ไม่โดน ฮ่า แค่นี้นั่นเหรอ ไอ้แมงมุมโง่ <laughs> อ้าว ไวเกิน เอาละครับ Final Chapter The House of the Dead เกมมันจบไวจังวะ อ๋อ เดี๋ยวมันจะให้เราสู้กับบอสเรียงตัวอีกทีนึง Hold your fire Hold your fire แปลว่าหยุดยิงก่อนนะครับนะฮะไอ้บอสตัวเดิม จำฉันได้หรือเปล่า จำได้สิ ฉันก็จะฆ่าแกเหมือนที่ฉันเคยทำยังไงล่ะเออคนมีหัวใจก็อย่างนี้แหละ มันเจ็บ จุดอ่อนของเธอมันอยู่ที่หัวใจ โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง คนมีหัวใจมันก็ต้องโดนย่ำยีอย่างนี้แหละ <laughs> ตายไปหนึ่งคน ตายไปหนึ่งตัวดิโอ้คิดถึงฉันหรือเปล่า <laughs> รอบนี้ฉันไม่อยากไปแกยิง เฮ้ย เป็นไงล่ะ นี่คือความสามารถของบอสชูเพื่อไปฝึก skill มาแล้ว ยี่สิบ ปียังไงล่ะ ปือมาเปิดเกือบ ยี่สิบ ปี อ้าเออยี่สิบ ปีของกูฮะต้องมาเดินริมๆด้วยนะ ไม่รู้จะเป็นอะไรเหมือนกัน เดินให้มันไม่ไม่ใกล้ตกก็ไม่ได้ เดินนานซะด้วยมันออกมาได้ยังไงวะ อุ้ย ยิงแบบสลับมันใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เฮ้ย นี่มันตัวบอสสิวะเราจะได้ฆ่ามันแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ ฮะ คิวเรียน
There's no way out, Kyrian.
ไม่มีทางหนีแล้วคิวเรียน แกคิดเหรอว่าฉันจะไม่สามารถเอาชนะแกได้
Must.
แกเป็นใครน่ะ ไม่มีใครมาสั่งฉันได้ ฉันจะฆ่าทุกอย่าง อ้าว คิวเลียนโดนแล้วครับ
What happened?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Why don't you follow my
ทำไมแกไม่เชื่อฟังฉัน เออคิวเลียนสร้าง สร้างสัตว์ประหลาดมาฆ่าตัวเองชัดๆ ตึกตึก เฮ้ย เป็น magician type ศูนย์นะครับ แล้วก็ไม่มีจุดอ่อน มีจุดอ่อนแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจุดอ่อนคืออะไร โอ้ยโดนไปแล้ว โอ้ตายยากจังเลยจ้า มันยิงไม่เข้าหรืออะไร อุ้ยอุ้ยเฮ้ยยิงไม่เข้าอ่ะ อุ้ยตายไปแล้ว เราเสียไปสี่สิบบาทแล้วนะครับตอนนี้ ค่าเล่นเกมนี้ มันยิงไม่เข้าอ่ะปวดนิ้วแล้วด้วย เฮ้ยปวดนิ้วจริง เอ้ยจะตายอีกแล้ว เสียไปสี่สิบแล้วด้วย <laughs> เอ้ยเอ้ยมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว เจ็บหรือเปล่าล่ะ โอ้ย เสียไปห้าสิบแล้วอะ อุ้ยเกือบตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ นี่ normal เนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ย ช็อกช็อก ออกไป ตาย ไม่คิดเลยว่าฉันจะตาย มันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้ สุดท้ายเราก็ไม่ได้รับชัยชนะนะครับ จากการสู้กับตัวบอส Please enter your name ชื่อกูจะถูกบันทึกให้บันทึกให้ใครฟังวะ บอสชูเอาบอสชูบอสชูไป กูยังแพ้ไอพอไอจอนไอเบนแล้วก็ไอบาสอีกเหรอ คะแนนเรายังไม่ดีพออีกเหรอ เอาเป็นว่าผมคิดว่าเราควรจะยอมให้ไอบอสตัวนั้นไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจบลงแค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ